สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแนวทางนี้ณภัทรแจ่มจรัสศรีนะคะพี่น้องคะสามตัวชุดตัดเพิ่นชุดพิเศษมีอยู่อ่าสี่สิบห้าชุดนะคะพี่น้องคะผู้ใดมักแนวทางของแอนณภัทรแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องคะมักกระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของเอ่ออันนี้เป็นแนวทางของอันสสนามบินน้ำเนาะค่ะเพิ่นจับมัดคู่ให้งวดที่แล้วมาหาหกเนาะค่ะงวดนี้หกห้าสองห้าแปดห้าศูนย์ห้าสามห้าหกหนึ่งค่ะหกมาก็มีหกตัวเดียวนะหกหนึ่งตัวเดียวเนาะค่ะอ่าถ้าเจ็ดมาสองเจ็ดห้าอ่าสองเจ็ดศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดและสามเจ็ดอันนี้คือแนวทางเทิงอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อมักเท่าใดกระจวดจาดฟาดเบิ่มได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลเด่นล่างนะคะสำหรับแนวทางอาจารย์บ้านไผ่กับอนาวินวาสันพี่น้องคะเน้นสองเจ็ดเจ็ดสองวาสันสองตัวตัวร่องก็ก็สิเป็นสองหกสองห้าสองศูนย์และสามแปดล่างอย่างเดียว จวดทำไมพี่น้อง สองเจ็ดแขนแขนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไพเนาะพี่น้องสองตัวล่างของแอดไพนะคะมักคอยมักคอยจวดจาดเด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นงวดที่แล้วมามามาสามหนึ่งเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเอ่อสามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดและสี่แปดเนาะค่ะพี่น้องมากระจวดจาดฟาดบึมได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยบนเนาะคะสำหรับแอดกัปตันเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสองหนึ่ง สองแปด สี่หนึ่งและสี่แปดนะคะสิบหน่วยข้างเทิงเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเฉินหลงเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสองตัวล่างระยะสั้นว่าสั้นเพิ่นล่างนะคะเด่นล่างเพิ่นบอกว่าสูตรสองเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นหางวดที่แล้วเด่นหนึ่งมาสามหนึ่งนะคะต่อไปแล้วจ้ามาเพิ่นจับมัดกันนะคะเด่นล่างบวกจับมัดกันเลยว่าสั้นเด่นแปดอีกสูตรหนึ่งจับมัดไปเลย ห้าแปดแปดห้าล่าง มีแต่ผู้ฟันมาล่ะเด้พี่น้องจ่อๆมาแล้วมีผู้ฟันมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอามาอาจารย์ท่านใดกระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเล็กสมศักดิ์นะคะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นหนึ่ง เอ่อเพิ่นบอกว่าหกหกหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งว่าสั่นหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งและเจ็ดหนึ่งเอ่อเจ็ดแปดเนาะเน้นหกหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งว่าสั่นพี่น้องค่ะเอาพิจารณาหกหนึ่งกับมาแห้งได้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอ่อเพิ่นบอกว่าเด่นบนตัวเดียวแขนแขนว่าสั่นเด่นเจ็ดเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นให้เด่นหกเนาะแต่เพิ่นบ่ได้เอามาให้เบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นเจ็ดว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะ มักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดไทยไทยนะคะเพิ่นบอกว่าข้างล่างสองหกกับเจ็ดสองนะคะข้างเทิงเก้าแปดห้าเจ็ดห้าและเจ็ดแปดนะคะแอดไทยไทยเนาะพี่น้องเนาะขนมทั้งขนมไทยโบราณนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดนายนมบอกว่าเด่นหกเด้หกสี่หกเจ็ดและสี่เจ็ดสี่หกเจ็ดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอาจารย์เต๋าบอกว่าเด่นล่างหก เพิ่นบอกว่าหกศูนย์หกสองหกแปด กันล็อกสี่แปดเด้อว่าสั้นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอาแนวทางของแอดวิรัตกับนาคิโนมาจับมัดนะคะจับมัดร่วมกันบอกเพิ่นบอกว่าชนกันอยู่ที่สองสามเจ็ดนะคะแต้มแต้มล่างเด้อพี่น้องเด้อนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดน้ำนะคะนำค้างเราบอกว่าอ่าเด่นหาเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าและสองห้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดคนไทยหัวใจสิงเนาะพี่น้องขนมลาวเขาดีมาเบิ่งขนมไทยเพิ่นเด่นแปดกับศูนย์เนาะค่ะสองตัวเทิงเอาอ่านตัวเด่นให้เนาะหกแปดหกศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เก้าแปดเก้าศูนย์สามแปดและสามศูนย์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าเต็งบนนะคะพี่น้องเด่น เด่นสามกับเจ็ดนะคะสามเจ็ดสามเก้าว่าสั่นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบุรินเนาะ เพิ่นบอกว่าหกสองแปด หกสามแปด เจ็ดสองแปด เจ็ดสี่แปด สองตัวสองแปด สามแปด สี่แปด สามเจ็ดและห้าแปดเนาะข้างล่างห้าสาม ห้าสอง ห้าหนึ่ง สี่หนึ่งและสามสองอ่านผิดพลาดประการใดยายไพ่ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะบนเด่นแปดล่างเด่นสามเนาะค่ะห้าแปดห้า หกแปดห้า สี่แปดห้านะคะสองตัวมีแปดห้า แปดสาม แปดสี่ หกสาม สามห้าและแปดหนึ่งเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเอ็ดรัชนกลักสิบบนว่าสันพี่น้องค่ะสิบบนตัวเดียวงวดที่แล้วเพิ่นให้สามเพิ่นให้เพิ่นให้สามหนึ่งเนาะแต่ว่ามาลางเนาะค่ะงวดนี้เด่นหาบนว่าสันหายังดีล่ะพี่น้องเนาะห้าหลักสิบนะคะต่อไปเลยจ้ะเพิ่นบอกว่าขนมไทยเพิ่นบอกว่าบนตัวเดียวนะคะวิ่งตัวเดียวเลยอ่ามาได้ทุกหลักนะคะหาว่าสันเอรัชนกละว่าต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างดับล่างแอดเลี่ยมเนาะค่ะงวดที่แล้วดับศูนย์มาสามหนึ่งนะคะงวดนี้แปดมามาล่างว่าสันพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางปักหลักหน่วยลางนะคะ เฉพาะหลักหน่วยแอดนาคีโนเด้อพี่น้องเด้อ แปดเก้าสามสี่ห้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหน่วยบนนะคะ หน่วยบนคนเพชรบูรณ์นะคะ แปดสองหกเจ็ดเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ อ่า ถ้าศูนย์มา ศูนย์อีหยังดีวะสั้น ศูนย์บนนะคะ ศูนย์บนถ้าศูนย์มา เมื่อหันเอราชนกก็ห้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเอราชนกระว่าหลักสิบห้าก็จะเป็นห้าศูนย์นะคะ หกห้าศูนย์ศูนย์หกห้า ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เพื่อนบอกว่าเลขเด่นตัวนี้ เพื่อนบอกว่าเก้าสองตัวเดียวแขนๆมากกระจวดว่าสั้น ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นหลักร้อยตัวเดียวเกเจสีนะคะ เพื่อนบอกว่างวดที่แล้วเด่นสามงวดนี้เด่นเจ็ด เจ็ดห้าศูนย์บอกพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เอาโทษเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นแนวทางของแอดแลนโบว่าสั้นลูกสาวอยากได้ขนมเอ่ออยากได้แนวทำก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้อง ไทยเพิ่นเบิ่งเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นสิไปซื้อถือเนาะค่ะ อันนี้แนวทางของแอดแลนโบเนาะค่ะ หนึ่งสองสามว่าซั่นเลขเด่นเพิ่น เพิ่นเน้นอยู่ที่ หนึ่งสี่ สองสี่ สามสี่ หนึ่งหก สองหกเนาะค่ะ ส่วน หนึ่งห้า สองห้า สามห้า และ สามหก เป็นตัวรองเด้อ ต่อไปเลยค่ะ แอดบุตรนะคะพี่น้องคะเด่นแปดล่างเนาะล่องหากับหกเน้นหาแปดหกแปดนะคะ ส่วนห้าเก้าหกเก้าเป็นตัวรองเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดเอกเมืองยาบอกว่า อ่า แปดหาสี่ตัวเดียวแขนๆว่าสั้น มาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นแนวทางตำไทยเด่นบนล่างเนาะค่ะ งวดที่แล้วเก้าก็หกมาหกบนเนาะค่ะ งวดนี้แปดกับห้า แปดกับห้าก็มาแรงเลยพี่น้องค่ะ เอาไผมากระจวดจาดฟาดบึมใดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำไทยนะคะ ลงงวดนี้เป็นงวดแรกว่าสั้นพี่น้องค่ะ สองตัวสองเก้า สองศูนย์ สี่เก้า สี่ศูนย์นะคะ พิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ มากระจวดจาดฟาดบึมเนาะ ต่อไปเลยค่ะ มาเบิ่งแนวทางของเอสสุดใจพี่น้องค่ะ ขนมไทยเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า สามสอง สามสาม สามหนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หนึ่ง นะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ยายไพ่เคยลงให้เทื่อนึงแล้วเนาะ กันลืมนะคะ สำหรับแนวทางของอาจารย์เสน่ห์เนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดห้าศูนย์แปดหกสี่สาม เอาไปวิ่นล่องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมีสมมุติว่าของแอรัชนกดีกับห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด อ่า ห้าหก สี่ห้า และก็สี่สาม ประมาณนี้ เราก็จับสามวินสามตัวงวดที่แล้วมาบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นหลักร้อยนะคะ อ่า แนวทางเด่นหลักร้อยนะคะ เทพบรรลือ สามหกเจ็ด เนาะพี่น้อง ต่อไปเอาเบิร์ดเลยเด้อพี่น้อง เอาท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า เด็กๆเข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า